น้อง หญิงพรทวีแอนนี่พรทวีมีความสำคัญกันในท้องเรื่อง ยอดขุนพลไกรเพชรชมการแสดงกันต่อฮะ
พี่ละเบื่อความยากจนเหลือเกิน เมื่อไหร่เราจะร่ำรวยกันสักทีก็ไม่รู้นะสิพี่ แหมคนเรามันเลือกเกิดได้หรือไงล่ะ
ไอความจนเราไม่เท่าไหร่หรอก น้อยใจในพี่ชายนะสิพี่ขุนน่ะ ดูซิเป็นพี่ชายเพียงคนเดียวภายในบ้าน เขาไม่เคยที่จะติดต่อกลับมา ไม่ห่วงแม่บ้างหรือยังไง
ใช่ตอนเนี้ย
ก็นั่นน่ะสิ
แม่ก็ป่วยด้วยพี่
พี่ขุนยังร่ำเรียนวิชาไม่สำเร็จนะสิไม่ต้องคิดมาก อย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
นี่วันเนี้ยเราไปเที่ยวกันเถอะ
ขอบคุณพี่สาว
จะไปเที่ยวที่ไหนแล้ว
ที่ไหน
ไม่ไม่ได้ไปที่ไหนเลยไปลำธารหลังบ้าน
ตังเติมก็ไม่มี
โอ้โหดีเหมือนกันนะไม่เสียตังค์ด้วยเพราะเราไม่มีตังค์
เออ
เออ
เราก็ไม่ได้ไปมานานแล้วเนาะ
ไปว่ายน้ำเล่นกันเถอะ
ดี
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันน้องคนเล็ก
แม่แล้วตรงนั้นด้วยลูก
มีหน้าที่เตรียมผ้าถุงไป
ขอบคุณนะคะ
ได้นะ ห้ามลืมนะ
เตรียมผ้าถุงไปไปอาบน้ำไปเล่นน้ำไม่ชื่นอกชื่นใจว่าแต่แม่หนูดูแลแม่อยู่บ้านก็ได้
แม่กินยานอนหลับไปแล้วจ้ะพี่ไม่ต้องห่วง
เหรองั้นไปไปเที่ยวกัน
เอ ยพากันไป เอยอย่าได้ช้า เที่ยวเล่น ที่เย็นอุรา มุ่งหน้าไป